ครับผมก็ Happy Birthday นะครับผมแล้วก็รักนิวมากๆครับผมพูดไม่รู้เรื่องมากๆด้วย มีความสุขมากๆนะเอลลี่
ขอบคุณครับ
รักนะครับ ครับผม
ก็
รักมากๆเลยครับ
อิลิก็
นะครับ ได้ครับแล้วก็อยากจะบอกเหมือนที่เตอร์บอกเลยว่านิวก็เป็นหนึ่งในไอดอลนัทเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ผมยกขึ้นหิ้งให้แล้วครับ โอเค อะไรอะ อ๋อ โอเคผมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับคนที่น่าจะพิเศษที่สุดกับของเพื่อนผมแล้วกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้เฮีย บอกว่าอะไรนะครับ
เกรงใจปามา ปามาปิดตาอีกแล้วเหรอแม่
เขาเขินกัน
เอา
ไม่เห็นแล้วนะเฮีย
ปามาทำแบบนี้ผมยิ่งทำตัวไม่ถูกเลยครับ ครับ ก็ จริงๆ ผมพูดทุกอย่างไปหมดแล้วแหละหนูก็รู้ดีว่า เฮียก็รักหนูเหมือนกัน ก็อยากให้หนูนะมีความสุข มีความสุข ครับผมแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำสิ่งอะไรที่แบบตัวเองชอบแต่ ก็ จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ เฮียอยากจะบอกหนูอย่างหนึ่งว่า จากการที่รู้จักกันวันแรกจนวันนี้มันก็ ใช่หนูเก่งหนูอดทนแต่บางมุมเฮียก็มองว่า บางอย่างไม่ต้อง จัดการด้วยตัวเองทุกอย่างปรึกษาเฮียได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ใช่สามารถปรึกษาพี่ออฟหรือเพื่อนดูมันดิหรือว่าเฮียได้หมดเลย อยากให้หนูแบบสบายใจแล้วก็มีความสุข ก็ มีความสุขมากๆสู้ๆ
อากาศมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผม กลิ่นอากาศนี่มันหอมจริงๆ แซว